รหัส สองจุดสี่จุดสี่สอง ข้อ สอง มีคะแนน สอง คะแนน Worauf weist dieses Verkehrszeichen hin นะคะ Worauf อะไรสิ่งใด weist ที่แจ้งบ่งบอก Dieses Verkehrszeichen hin นะคะ เวลาที่คุณเจอป้ายจราจรอันนี้ สรุปก็คือเวลาคุณเจอป้ายจราจรอันนี้ จะบ่งบอกอะไร ชี้แจ้งให้รู้ถึงอะไร ป้ายที่เรากำลังเจอนะคะ พื้นสีน้ำเงินมีรูปรถด้านในและเส้นสีแดงคาด คำตอบข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า auf das Ende der Autobahn หมายถึงสิ้นสุดทางด่วน ป้ายนี้บอกว่าสิ้นสุดทางด่วนแล้วนะ ถูกไหม Ende คือสิ้นสุด der Autobahn หมายถึงทางด่วนนั่นเอง สอง Auf ein Verbot für Kraftwagen ถูกไหม ป้ายนี้บอกว่าห้ามรถยนต์เข้า Kraftwagen หมายถึงรถยนต์นะคะ Verbot ก็คือห้ามเข้า ถูกไหม ป้ายนี้ ข้อที่สาม Auf das Ende der Kraftfahrstraße หมายถึง สิ้นสุดถนนที่ให้รถยนต์เข้าเท่านั้น ถูกไหม Kraftfahrstraße หมายถึงถนนที่ให้เฉพาะรถยนต์เข้านะคะ คล้ายๆกับทางด่วนเนาะ Ende ก็คือสิ้นสุด ป้ายนี้ก็หมายถึงว่า สิ้นสุดถนนที่ให้รถยนต์เข้าเท่านั้น ถูกไหม ให้เวลาคิด สาม วินาทีค่ะ ก็ไม่ยากเนาะ ถ้าใครรู้จักป้ายนี้ดีอยู่แล้ว คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ สาม Auf das Ende der Kraftfahrstraße ถูกต้องค่ะ